สวัสดีครับ ตอนเช้าๆครับผม นี่บรรยากาศตอนเช้าๆครับ หมอกยังหนาเลยนะครับผมตอนนี้เวลาก็ ประมาณใกล้จะหกโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตามหา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กุ้งนะครับผมที่ใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้บ่นะครับ นี่นะครับเราจะเอามาปล่อยในบริเวณที่เราเตรียมไว้นะครับผมเป็น ของใส่ไก่นะครับ นี่นะครับถ้าได้มาเดี๋ยวผมจะเอามาลงในบ่อผ้าสีขาวนี่นะครับ หลังจากที่ข้างบนนั่นก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ตอนนี้ ผมก็เดินทางถึงที่หมายแล้วนะครับ นู่นนะครับตรงฝั่งตรงขามนู่นนะครับ ทางป่าไผ่นู่นนะครับที่ผมใส่ไว้ไป ไปลุยกันครับ ไปลุ้นกันครับผม เส้นทางอ่ะโอ้สุดยอดครับผม หญ้าหลายนะครับหญ้าหลาย ไปไปกันครับผมโอ้ยหญ้าครับ ยอดหญ้าตอนเช้าๆกับหมอกหลายครับผม อ่านี่นะครับฟังทางนี้นะครับ ฝั่งทางนี้นะครับผม ก็ถึงแล้วนะครับ นี่นะครับแผงยาวๆไปทางนี้นะครับผมใส่ไว้หาหลังน้ำกันนะครับ อ่ะจะไปลุ้นกันครับผมหลังแรกหมานโบหมานนะครับ อ่านี่ ใส่เสือกอยู่นะครับ โอ้ย อ้าวมีอยู่ครับมีอยู่อ้าว สวยๆครับผมสวยๆ อ่าเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ เดี๋ยวค่อยไปเก็บ ที่เดียวนะครับ สรุปยอดที่เดียวเลยนะครับ หลังที่สองนะครับผม มื้อนี้ตั้งใจเอาไว้จะไปเป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กุ้งนะครับผม ที่เตรียมไว้นะครับที่ผมเตรียมบ่อไว้ โอ้ย โอ้หลายครับหลายหลาย เอามันขาดครับ อันนั้นขาดเอาแต่ก็โอเคครับผม ถือว่าได้นะครับถือว่าได้ได้ได้อยู่ นะครับ ลายหลังสามครับผม หลังที่สาม อ่านี่นะครับ หลังที่สาม โอ้ย โอเคอยู่นะครับโอเคอยู่ โอเคครับโอเค นี่นะครับ ไปต่อครับ เหลืออีกสองหลังครับผมเหลืออีกสองหลัง อุ้ย เส้นทางก็ค่อนข้างจะลื่นนะครับ โอ้นี่นะครับ โอเคนะครับ ตัวใหญ่ๆก็ถือว่ามีอยู่นะครับ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นี่โอเค เหลืออีกอันนึงครับผม อันนี้เป็นปลานะครับผม ปลาชะเง้อลงมานะครับ เดี๋ยวนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำนะครับน้ำหมึกตุ่มนะครับน้ำตัวหมึกตุ่ม อี อ้าวเกาะแล้วครับเกาะแล้วอุ้ย ได้เยอะครับได้เยอะได้เยอะ เดี๋ยวขออนุญาตครับผม โอ้ หลังนี้หลายนะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ผู้ไหนเห็นตัวกุ้งมั้งครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม อ่า ไปไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับผมนะครับ เดี๋ยวผมเก็บไปรวมไว้บนนะครับ นี่นะครับผมเอาขึ้นมาแล้วนะครับ หาหลังนะครับผมหาหลังใช่ไหมหาหลัง โอ้โห เมืองครับพี่น้อง เมืองดูนี่พี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับ ฮ่าสุดยอดสุดยอด อ่าเดี๋ยวสรุปผลงานกันครับผม มาครับ สรุปผลงานกันครับผม เหยื่อตัวนี้เขาหลุดนะครับ ที่มัดไว้นะครับ เหยื่อหลุดเหยื่อหลุด ยังเหลือหลายอยู่นะครับ โอ้โห นี่นะครับผม เบิ่งนะครับมา ถือว่าโอเคนะครับโอเค ได้เยอะครับได้เยอะ ว้าว เพียงใดครับ โอ้โห ที่ตัวยังไงครับ นี่ที่ตัวยังไงไหมพี่น้อง ว้าย สุดยอดสุดยอด ตัวยังไงเลยครับว้าย ผมว่ามันกุ้งขาวเลยครับ มาหลังที่สองครับผม หลังที่สองนะครับ โอ้ นี่ก็ได้เยอะได้เยอะ อ่าโอเคนะครับผม หลังที่สอง ผมใส่ เหยื่อนะครับนี่นะครับเป็นเข่านะครับเข่าผสมทั้ง กับหัวอาหารนะครับ เข่าที่ต้มไว้นะครับ แต่ว่านี่ใส่ข้าวเหนียวนะครับผสมข้าวคั่ว นะครับ อ่า เหลืออีกสามครับผมเหลืออีกสามครับ อ้าวไปเลยสามครับเหลืออีกสองครับผม เหลืออีกสองนะครับ เหลืออีกสอง หรือว่าได้หลายอยู่นะครับได้หลายอยู่ โอเค เหลืออีกหนึ่งครับผมเหลืออีกหนึ่งครับ ป๊าด อันนี้ตัวใหญ่ครับครับ กุ้งตัวใหญ่มากเลยครับผม อื้อหือ พี่น้องครับ อู้ ได้เยอะครับได้เยอะได้เยอะ นี่นะครับผมมาตัวใหญ่ๆเลยครับ ไปเดี๋ยวไปปล่อยเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์น้ำกันครับผม กลับไปที่โคกหนองนาครับ อืมพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วครับผม ไป อ้าวตอนนี้ผมเดินทางมาถึงบ่อแล้วนะครับที่จะปล่อย เอ่อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กุ้งนะครับ เดินทางมาถึงแล้วครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กุ้งน้ำกันนะครับ ตัวใหญ่ยิ่งคักครับผมเอาลงเลยนะครับผมลงเลยนะครับ ไป อ่านี่นะครับ ไปลงไปเลยครับผม โหได้เยอะนะครับ ไป มีปลาซิวติดมาด้วยนะครับผม ก็น่าจะแข็งแรงนะครับ ถ้าตามดูก็ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วยาวๆเลยครับ เดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวดูใกล้ๆครับ นี่นะครับน่าจะเห็นไหมครับน่าจะเห็นอยู่เนาะ โอ้โหบ้านใหม่ครับผมบ้านใหม่ ยินดีต้อนรับนะครับ ไปแล้วผมเอาขี้วัวนะครับ เป็นขี้วัวมาลงนะครับ ดู ดูตัว ตัวใหญ่นี่ไหมครับตัวใหญ่นี่ อ่า แข็งแรงครับแข็งแรงแข็งแรง น่าจะแข็งแรงโอเคนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะครับอยู่เยอะอยู่ ก็จะประมาณนี้นะครับผมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กุ้งนะครับ นี่นะครับน่าจะเห็นอยู่นะครับ ก็ ก็โอเคนะครับถือว่าจบภารกิจนะครับในการ ไปหาพ่อพันธุ์กุ้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ พยายามไปหามาเพิ่มอีกนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังฝาก กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมกดแชร์ด้วยจะยิ่งดีนะครับ ขอบคุณมากครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ